ฟังเพลงช้าๆกันสักนิดนึงนะครับนี่จังหวะนี้ต้องค่อนข้างกระชับเวลาสักนิดนึงเพราะว่าเราเดาไม่ออกเลยนะครับ กระโดดด้วย แม่จ๋า หัวเข่าไม่ดีอ้าวก็รู้นี่แม่ อาจจะจับมือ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 อ่ะจับมือ แม่กระดูกทับเส้นไม่ทับแล้วเต้นอย่างเงี้ย เต้นอย่างงี้จะไปทับอะไรแม่ ไปทับกระดูกแทนแล้วตอนเนี้ย เพลงช้าวันนี้ครับขอเสนอผลงานเพลง ดวงจันทร์ไม่มีครับ ไม่มีจริงๆด้วย เดือนโด หมู่ดาวสกาวสวย ลมเอ๋ยลมเย็นแผ่วมาไม้ป่าสวาย นกเขาเคียงคู่ ขันคู่เห็นอยู่รำไร สวรรค์โสภณมั่นหมายไม่ไกลไปจากความจำ คืนหนึ่ง ม่วงบานตระการย้อย คิดถึงจริงๆแอบอิงหนุนตักคน งาม คำรักรักพี่ ไม่มีไกลจากความจำ ฉะไหนใหญ่เธอไม่จำลืมคำที่บอกรักกัน รักเอ๋ยรักไกล จากไปไกลสุดสายตา มันทรมาน ดวงใจจนเหลือรำพัน อยู่ ไหน ยายเธอ ลืมฉัน ลืมคืนที่เราพบกัน ลืมวันที่ฉัน สุขใจ เดือนดับ ลับลงฉันคงคอยเกิด คอยหาเพียงเธออยากเจ ล้นเอ่อดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม้เก็บเป็นใจ ฉันรักเธอกว่าใคร ต้องตายทำไม มีเธอ นานๆร้องเพลงช้าทีต้องมีสมาธินิดนึง อะไรนะ แม่ยืนอย่างนี้ เดือนดับลับลงฉันคงคอยเธอ คอยหา เพียงเธอ อยากเจอล้นเออดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม้เก็บเป็นใจ ฉันรักเธอกว่าใคร ต้องตายทำไม มีเธอ กรีดได้แล้วครับ ขอบพระคุณมากครับกับผลงานเพลงดวงจันทร์ไม่มี ห้องสมาธิอยู่ มารับเงินสมาธิได้เลยครับคุณแม่ อ๋อถ้าไม่ให้แม่พูดชูหนึ่ง แม่เต้นชูสองได้ครับได้ครับแม่ นั่งนิ่งๆกันเลยเนาะ ให้หนูหมดเลย อีกสามเวทีนะชอบใช่ไหม ชอบเนาะห้ามลืมนะได้แม่ได้ครับ ได้ครับแม่ เอาคืนมา20นะโอเคจ้า เนาะ ค่าแท็กซี่เนาะโอ้ยแม่นี่รถเมล์ หนาวลมที่เรนูเหรอครับเร นูนครพินนี้ช่างมีมนต์ขลัง ได้พบนวลนางดังเหมือนต้องมนต์แน่นิ่ง พอละพอละไหน จ้าจ้าจ้า ยังไม่เคยถ่ายเลยถ่ายได้เลยจ้า ถ่ายได้เลยนะจ้าคุณแม่ คู่กรรมเหรอมะพอไหมคู่รัก ทุ่งรัก ขอบคุณมากครับแดดบ่ายปลายคุ้งท้องทุ่งรวงทองโอ้โห น้ำทรงเมื่อเดือน12หัวใจพี่กลับน้องรักน้องนางทุ่ง ท่อนฮุกท่อนฮุก โอ้โห อธิษฐานโอ้โห สาบาน แต่ร้องนี่แหละแล้วก็พักงานทั้งเดือน เอาบันไดไหมลูก อ๋อบันไดร้องเพลงสูงๆหัวใจทศกัณฐ์อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ติดตามมานางสีดา ขึ้นสูงด้วยด้วยรักจริงยิ่งชีวาพระรามงามหน้า พระรามงามใจ ประมาณนี้ครับ โลกแห่งจินตนาการซ้อมมาด้วยนะได้ครับได้ครับกรรมการ ครับ